อย่าสาดน้ำได้ไหม
วันนี้เอาเต่ามาปล่อยนะจ๊ะนี่ดูบรรยากาศ
ช่วยเห็นใจกันบ้าง
อยู่คนเดียวเลยสะเบลออ้าว
ขอให้ช่วยหลีกทาง คนกำลังลอยกระทง
สาธุ บาปแปรบุญมา
อย่าให้เทียนเปียกน้ำ
ขอให้
เดี๋ยวพ้นบุญไม่ส่ง
มีแต่สิ่งดีๆโชคดี
ผมจะลอยกระทง
เออไปแล้ว
ในวันสงกรานต์
ไปแล้ว
อยากลอยความรัก ที่ทำช้ำใจ ให้ลอยไปตามสายทาน อยากลอยความหลัง ทิ้งไปในวันสงกรานต์เพราะมันเป็นวันที่ลืมเธอ อย่าสาดน้ำได้ไหม ช่วยเห็นใจกันบ้าง ขอให้ช่วยหลีกทาง คนกำลังลอยกระทง
ไม่มาลากันหน่อยเลยเอาโอ้ยมาลาหรือเปล่าวะ เอออุตส่าห์พามาปล่อย อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยามันลำบาก บาย